สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ FC ทุกท่านนะครับ หลังจากนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้มีอะไรดีๆนะครับ มีอะไรใหม่ๆนะครับ เข้ามาขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างนะครับ เนาะ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิถีบ้านนา Official นะครับก็มาสวัสดีปีใหม่ มาทักทายนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ กับปีใหม่ ปี 2568 ปี 2025 นะครับสำหรับปีนี้นะครับกับบรรยากาศ นะครับ หนาวลมนะครับ ที่เรนูเช่นเคยนะครับ ท่านไหนนะครับเดินทางกลับบ้าน และตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับ ไปทำงานหรือกลับไปทำงานเหมือนเดิมก็ ขอให้เดินทางนะครับกลับ โดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ทุกท่านนะครับ เนาะพี่น้องนะครับ สำหรับปีใหม่แล้วกะขอให้ สิ่งใหม่ๆแล้วกะสิ่งดีๆนะครับ เข้ามานะครับในชีวิตนะครับ หน้าที่การงานธุรกิจทุกอย่าง ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้นะครับ มีแต่สิ่งดีๆนะครับ พี่น้องสำหรับนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ ทุกท่านนะครับ เนาะ สำหรับนะครับ น้องฮักแพงนะครับกะเขาก็ได้เห็นนะครับ เมื่อวานนะครับ น้องก็ได้ไปนะครับ รับพร จากพี่สาว ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของ น้อง อุ้งอิงนะครับ กะเป็นภาพนะครับน่าประทับใจเป็นภาพที่นะครับน่ารักนะครับ ซึ่งน้องก็ได้ถ่ายคลิปลงไปได้โพสต์นะครับ แล้วก็มี พ่อโจหรือบอสโจนะครับ ได้แซ่นะครับ แล้วก็ เขียนว่า น่ารักมากลูก นะครับ แล้วก็น่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็นความที่เขาได้เห็นเขาก็ดีใจนะครับ ดีใจแล้วก็ ภูมิใจนะครับ กับสิ่งดีๆที่น้องได้ทำเนาะ แล้วก็ นะครับ เรื่องเล่าดีๆนะครับ ยอดวิว โอ้เยอะนะครับ ในคลิปของน้องนะครับ ตอนนี้ก็ 30,000 กว่านะครับ เนาะพี่น้องกะไปติดตามไปเบิ้งนะครับเนาะ ความสำเร็จนะครับ สิ่งที่น้องปฏิบัติมานะครับ ตลอดเราก็เห็นอยู่แล้วเนาะ สำหรับคืนนี้ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ พี่น้องอยู่ที่อุดรนะครับอำเภอบ้านดุงงานกาชาดนะครับ สาวน้อยรำเพลินโชว์นะครับ ได้ไปเปิดทำการแสดง นะครับสำหรับคืนนี้ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ เป็นงานกาชาด นะครับก็อย่าลืม FC แฟนคลับ นะครับ ไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีได้ แล้วก็มีความประทับใจนะครับ ในวันที่ 31 นั้นน่าจะ 31 เนาะ ก็เห็นพ่อฮักนะครับ ไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีพ่อประภากร ไปมอบทิปหน้าเวที นะครับ แล้วเราเห็นภาพน้องฮักแพงนะครับ ก่อนสิรับนะครับน้องบอกว่า โบกมือนะครับ เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่ายอดเงินค่อนข้างที่จะนะครับ เยอะสักหน่อยเนาะกว่าพ่อพาก่อน นะครับ ไปมอบให้นะครับ แต่ลูกสาวนั้นเกรงใจนะครับ เกรงใจ นะครับ ก็เลย เนาะสุดท้ายก็ได้รับอยู่ดีนะพี่น้อง เอา ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพ่อฮักนะครับ ขอบคุณนะครับสิ่งดีๆนะครับ ที่มอบให้ตลอดนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านนั่นแหละนะครับ ที่สนับสนุนน้องมาโดยตลอดทุกๆไลฟ์นะครับ ได้มอบอะไร นะครับ ให้น้องได้เป็นกำลังใจ มาตลอดทั้งปี 2567 และก็ 2566 ที่น้องเข้ามาช่วงปลายฤดูกาลนะครับ ได้มาสมัครแล้วก็อยู่มานะครับ จะครบรอบ 1 ปี นะครับ ของน้องฮักแพงนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับเราก็รอรุ้นรอติดตามในวันครบรอบ 1 ปีนะครับ ที่เข้ามาอยู่วงการหมอลำ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ภายใต้การบริหารของบอสโจแล้วก็เฮียหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพ่อพ่อแม่แม่ รอ วันนั้นอยู่นะครับ อีกไม่กี่วันพี่น้องรอติดตาม วันนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจที่ อุดรธานีอำเภอบ้านดุงนะครับ เป็นงานกาชาดนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แสดงที่นั่นนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ ผู้ใดอยากไปเบื้องหน้าเวที เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญได้เลยสำหรับคืนนี้ นะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีมีชัยนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสำหรับวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม นะครับ อาจจะไม่ได้ค่อยขึ้นไลฟ์หรือลงคลิปนะครับ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายชื่นข่าวอาจจะคือเก่านะพี่น้องนะครับ สำหรับวิถีบ้านเฮา Official ยังเหมือนเดิมยังอยู่ นะครับ ยังติดตามยังเฮ็ดคือเก่านะครับ ยังทำคลิปทำนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ เนาะขอให้ปีนี้ เป็นปีที่ดีนะครับ ของใครหลายๆท่านหรือของทุกๆท่านนะครับ และก็น้องฮักแพงพร้อมนะครับ ขอให้ปังขอให้ปังขอให้ปัง นะครับ เป็นที่รักของพ่อแม่ FC ขอมี FC เพิ่มขึ้นมากๆ เยอะๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายอย่างขอเป็นปีที่ นะครับ ปังๆนะครับ เนาะ <coughs> เราจะรอชมผลงาน รอติดตามนะครับ รอเบิ่งรอให้กำลังใจ นะครับ เนาะทุกๆท่านนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับปี 2025 นะครับปี 2568 นะครับ วันนี้วิถีบ้านเฮา Official ก็ถือโอกาสนะครับ มาสวัสดีปีใหม่ กับ FC พ่อแม่ทุกท่านนะครับ แล้วก็มาส่งท้ายปีเก่านะครับ สำหรับหลายท่านก็กำลังจะเดินทางกลับเนาะหลังจากมาเยี่ยมบ้านนะครับ มาหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่ นะครับ มาพบพ่อกันนะครับ วันนี้หรือเมื่อวานอาจจะเดินทางกลับกัน ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัย นะครับ ทุกท่าน นะครับสำหรับวิถีบ้านเฮา Official ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม วิถีบ้านเฮา Official ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ที่ทางเพจสุดจัด Channel นะครับด้วยนะครับเนาะ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ นะครับ กับวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ยังคือเก่าพี่น้อง นะครับ ยังเหมือนเดิมเนาะโชคดีมีชัยทุกท่าน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ